แห่แชร์คำพูดอดีตนางเอกดังนี่แหละแม่ผัวในฝันของใครหลายคน อดีตนางเอกในตำนานจิ๊ก เนาวรัตน์ได้มาพูดในรายการขมคอ และบางช่วงบางตอนได้กล่าวถึงลูกชายที่ตอนนี้แต่งงานออกเรือนเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว จิ๊กพูดในรายการขมคอสตอรี่ถึงประเด็นเรื่องลูกว่าคำว่าลูกอย่าหวังให้เขามาเลี้ยงหรือให้เราไปเป็นภาระเขา เรามีลูกชายเขาไปสร้างครอบครัวเขาไปมีเมียมีลูกจำไว้นะอย่าต้องไปเกลียดลูกสะใภ้ว่าเขาเอาลูกเราไปแล้วเขาไม่มาดูแลเรา ทุกคนจะเจอหมดอยู่ที่เราต้องทำใจ คิดเสียว่าในโลกใบนี้ศีลเราเสมอกันเขามาอาศัยท้องเราเกิด เราเลี้ยงเขาให้โตเขาจะไปจากเราจะอยู่กับเราหรือจะดีกับเขา อันนี้อยู่ที่เขาแล้ว เราไม่สามารถไปบังคับเขาได้ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกเรา แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่จะต้องเลี้ยงดูเราหรือไม่อยู่ที่ตัวเขาเอง แม่ว่านะ เราอย่าไปชี้บอกเธอต้องมาเลี้ยงดูฉันนะ คำพูดพวกนี้พูดไปมันก็บั่นทอนกัน